มังกี้ดีดราก้อนตำนานคนสุดท้ายที่อาจารย์โอดะกักเอาไว้สู่ไพ่ลับที่จะช่วยลูฟี่ลูกชายของตนเองนั้นปิดฉากในตัวของอิมก็สำหรับวันพีชเรียกได้ว่าช่วงนี้นั้นนะครับเราเนี่ยก็ได้เห็นเลยนะครับการต่อสู้มากมายของเหล่าบรรดาตำนานในโลกวันพีชนะครับที่อาจารย์โอดะนั้นก็แทบไม่กักแล้วนะครับว่าแต่ละตัวนั้นมีพลังอะไรความสามารถอะไรนะครับและแต่ละคนนั้นสร้างความแข็งแกร่งนะครับในยุคสมัยของตนเองได้อย่างไรบ้างนะครับก็คือจากการย้อนอดีตนั่นแหละที่เราเห็นอดีตของกลุ่มโจรสลัดร็อกกลุ่มโจรสลัดนะครับที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีชนะครับยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับก็ในยุคของเขานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ยากมากที่สามารถต่อกรกับกลุ่มโจรสลัดนี้ได้นะครับคือสิ่งเดียวที่สามารถโค่นกลุ่มนี้ได้ก็คือพวกเดียวกันเองนั่นแหละสำหรับความแตกคอของพวกเขาแต่ก็นั่นแหละครับก็คงจะไม่มีตำนานไหนเทียบเท่ากับตำนานของมังกี้ดีดราก้อนบุรุษที่เปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงต้นของวันพีชเลยตั้งแต่ก่อนแกนไลน์เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ปรากฏนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้พี่แกก็ปรากฏตัวมานะครับพร้อมกับหน้านิ่งผ่านไปผ่านมาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับอีกทั้งยังมีรอยรองเท้าบาจาเนี่ยที่นาบอยู่ที่หน้าเอาไว้จึงเกิดเป็นมีมากมายเลยที่แฟนวันพีชต่างแซวในตัวของพี่แกแต่ก็นั่นแหละครับหากนับจริงๆแล้วตามปูมหลังของดราก้อนเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่ปูมหลังนับได้ว่าไม่ธรรมดานะครับและการที่อาจารย์โอดานั้นกักนะครับตัวละครดราก้อนเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นพลังความสามารถของพี่แกนะครับรู้เพียงแค่ว่าดราก้อนนั้นเป็นหัวหน้ากองทัพคณะปฏิวัติบุรุษนะครับผู้ที่เคยเป็นทหารเรือมาก่อนผู้เคยเป็นความคาดหวังของอีพ่ออย่างกราฟเหลือเกินนะครับแต่ดราก้อนนั้นก็ปฏิเสธในการเป็นทหารเรือนะครับคือเคยเป็นทหารเรือนะและมาก่อตั้งกองทัพคณะปฏิวัติโดยมีหน้าที่จุดประสงค์หลักๆเลยคือการต่อสู้กับเผ่ามังกรฟ้าเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของดราก้อนนั้นก็คือต้องการจัดการในตัวของอิมนั่นเองจึงทำให้มันน่าสนใจตรงที่ว่าบทบาทของดราก้อนหลังจากนี้คงจะเป็นตัวแปรที่สำคัญนั่นแหละในการต่อสู้กับอิมนะครับซึ่งแฟนวันพีชนั้นก็รู้ว่าคนที่จะสามารถปิดฉากในตัวของอิมได้นั้นคงจะหนีไม่พ้นลูกชายของเขาอย่างลูฟี่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ที่ดราก้อนนั้นปูทุกอย่างมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งคณะปฏิวัตินะครับการต่อสู้พยายามปลุกนะครับให้ประชาชนในหลายๆอาณาจักรนั้นเนี่ยตั้งตนเป็นใหญ่ปฏิวัติประเทศของตนเองด้วยทฤษฎีโดมิโนคือถ้าหนึ่งประเทศล้มปั๊บประเทศข้างเคียงนั้นก็จะล้มด้วยเช่นกันเมื่อหนึ่งประเทศมีแนวคิดนะครับที่ไม่เอาระบบราชาระบบอาณาจักรนะครับที่ฝั่งเผ่ามังกรฟ้าหรืออิมนั้นได้ทำการเซตเอาไว้อาณาจักรรอบข้างนั้นก็จะล้มเป็นโดมิโนเลยนะครับทุกอาณาจักรนั้นก็จะค่อยๆนะครับปฏิวัติประเทศของตนเองซึ่งเป็นสิ่งที่อิมนั้นไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะมันจะเกิดความวุ่นวายขั้นสุดเลยซึ่งถ้าดูผิวเผินเนี่ยมันก็อาจจะดูว่าเฮ้ยก็ดราก้อนทำในฐานะกองทัพคณะปฏิวัติก็ feel แบบว่าเป็นศัตรูต่ออิมอยู่แล้วก็ทำอะไรที่มันเป็นขั้วตรงข้ามของอิมทั้งหมดเลยก็จบไงแต่ประเด็นเลยเนี่ยผมกลับมองว่านะครับสิ่งที่ดราก้อนทำอยู่นั้นเขามีจุดประสงค์ของตัวเองที่ชัดเจนเขารู้เป้าหมายว่าไอสิ่งที่ทำอยู่นั้นจะเป็นผลกระทบอย่างไรต่ออิมเพราะหากเรานั้นลองอ้างอิงนะครับจากคำพูดของดรเวก้าพังที่เคยบอกไว้แหละครับว่านะครับในอดีตการโลกวันพีชนั้นเนี่ยก็คือเคยเกิดน้ำท่วมโลกมาแล้วจากเหตุการณ์การใช้อาวุธโบราณเนี่ยยิงตุ้มๆกันนะครับคือยิง1ตุ้มน้ำนั้นก็จะสูงขึ้น1เมตรนะครับและยิงกันโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นหลักแบบร้อยลูกเลยนะครับจึงทำให้น้ำนั้นมันก็สูงจนท่วมโลกวันพีชไป เกาะที่เราเห็นในอยู่ปัจจุบันนี้เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นนะครับที่หลงเหลืออยู่ในอดีตนะครับและนะครับดูเหมือนว่าอิมในยุคปัจจุบันนี้นั้นเนี่ยก็กำลังจะ set zero ใหม่เพราะรู้แหละครับว่าโลกวันพีชในตอนนี้เนี่ยมันยากเกินความควบคุมไปแล้วนะครับโดยหลักๆแล้วอิมนั้นนะครับต้องการควบคุมผู้คนให้อยู่ภายใต้ตนเองให้ได้มากที่สุดและรอวันจะใช้อาวุธโบราณนะครับเพื่อจะจัดการผู้คนเพื่อจะทำให้นะครับลดจำนวนประชากรให้น้อยลงโดยจะเหลือเอาไว้นะครับเพียงชนชั้นที่สูงศักดิ์นะครับตามสิ่งที่อิมนั้นต้องการซึ่งเป็นสิ่งที่อิมนั้นวางแผนเอาไว้นะครับยาวนานแล้วก่อนหน้านี้นะครับจากสิ่งที่อ้างอิงนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยพวกเผ่ามังกรฟ้าไม่ได้อยู่นะครับที่บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวนะโดยเดิมทีแล้วดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวนั้นเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่าเรดไลน์เป็นจุดสูงสุดนะครับของโลกวันพีชเป็นที่อยู่ของเผ่าพันธุ์โบราณนะครับอย่างเผ่าพันธุ์ลูนาเรียนะครับแต่ปรากฏว่าเผ่าพันธุ์ลูนาเรียนั้นก็ถูกพวกอิมนั้นจัดการเกลี้ยงโกนนะครับก็จะเหลือแค่คิงเนี่ยที่เหลือนะครับของเผ่าพันธุ์นี้ซึ่งแน่นอนว่านะครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่หายากนะครับเพราะถูกจัดการไปและฝั่งพวกเผ่ามังกรฟ้าพวกอิมนั้นก็เลือกที่อาศัยอยู่บนนั้นจุดสูงสุดของโลกวันพีชด้วยเหตุผลเดียวเลยก็คือหากวันใดวันหนึ่งพวกเขานั้นนะครับสามารถหาอาวุธโบราณได้แล้วก็เขานั้นก็จะใช้อาวุธโบราณนี้แหละในการ set zero โลกวันพีชใหม่นะครับซึ่งถามว่าทำไมนะครับถึงอยาก set zero โลกวันพีชขนาดนั้นนะครับเป็นเพราะว่าเนี่ยมันมีนะครับโพนิกิฟกำลังกระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกอยู่ตอนนี้ไงและแน่นอนว่านะครับมันมีทั้งโพนิกิฟที่บอกข้อมูลเรื่องราวในอดีตซึ่งเป็นสิ่งที่อิมนั้นไม่อยากให้ใครนั้นรับรู้นะครับก็เกิดเหตุการณ์นะครับจัดการผู้ที่สามารถอ่านอักษรโบราณโพนิกิฟได้หรือโพนิกิฟสีแดงนะครับที่บอกจุดในการซ่อนนะครับสมบัติล้ำค่าของวันพีชเอาไว้นะเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลซึ่งจุดนี้เป็นสิ่งที่อิมไม่อยากให้ใครนั้นครอบครองเพราะดูเหมือนว่าสมบัติวันพีชนั้นจะเป็นตัวแปรที่สำคัญเลยด้วยซ้ำในการจัดการในตัวของอิมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอิมนั้นตลอดระยะเวลาเลยหลังยุคของจอยบอยจึงพยายามหาอาวุธโบราณนะครับเพื่อทำการ set zero โลกวันพีชนี้ใหม่นะครับซึ่งสำหรับผมนะถ้าผมแบบถอดจิตไปเป็นอิมเนี่ยผมก็ทำแบบนั้นนะครับเราก็ต้องเอาให้ make sure ที่สุดเพราะในตอนนี้ไม่สามารถ control อะไรได้แล้วนะครับเพราะถ้าคนนั้นไปคว้าวันพีชในตอนนี้เพราะมันมีพวกจักรพรรดิอยู่ใช่ไหมมันจะเกิดความบรรลัยขั้นสุดเลยจึงทำให้สิ่งที่ดราก้อนทำอยู่ในตอนนี้ผมกลับมองว่านะครับเป็นสิ่งที่ดราก้อนคิดเอาไว้ก่อนแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดเพราะเรานั้นลองไปอิงนะครับจากสิ่งที่ดราก้อนนั้นพยายามเลยตัดเส้นทางลำเลียงอาหารทั้งหมดไม่ให้คนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวนั้นเนี่ยก็คือมีอาหารกินนะครับตามที่พวกเขานั้นต้องการมันจะมีเหตุการณ์ที่พวกกองทัพคณะปฏิวัตินั้นบุกไปนะครับที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวใช่ไหมพวกเขานั้นตัดเส้นทางการลำเลียงอาหารนะครับทำให้ในปัจจุบันนี้พวกเผ่ามังกรฟ้ากินอยู่อย่างอดอยากมากๆเลยซึ่งไอจุดที่ทำตรงนี้เพราะว่าอะไรผมว่าดราก้อนนั้นนะครับเตรียมแผนแล้วแหละที่จะบุกขึ้นไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัวซึ่งศึกการต่อสู้ไม่รู้นะครับว่าจะยืดยาวหรือว่ายังไงหรือเปล่าแต่การที่ฝั่งนะครับพวกเผ่ามังกรฟ้ากองทัพเรือนะครับที่อยู่บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์มันก็มีข้อดีนั่นแหละนะครับเรื่องชัยภูมิที่ดีมากๆแต่ก็จะมีข้อเสียด้วยเช่นกันคือจะไม่สามารถกักตุนอาหารได้หากถูกตัดเส้นทางการลำเลียงอาหารมันก็จะเป็นข้อดีนะครับในการที่บุกต่อสู้นะครับกับพวกอิมในศึกสุดท้ายนะครับหรือนะครับมันก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งหากว่าแบบมันต้านทานไม่ไหวจริงๆอิมนั้นดัน set zero โลกวันพีชจริงๆนะครับทำให้น้ำท่วมโลกแน่นอนว่าผู้คนนั้นก็จะออขึ้นไปนะครับที่อยู่บนนั้นมันก็เหมือนเป็นสิ่งที่อิมนั้นต้องชั่งใจว่าสิ่งที่ตนเองทำอยู่นั้นมันจะได้เปรียบจริงๆหรือเปล่านะครับซึ่งมันเป็นสิ่งแรกที่เราเห็นได้เลยว่าดราก้อนนั้นเตรียมการเอาไว้แล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าดราก้อนอาจจะรู้สิ่งนี้แล้วก็ได้นะครับด้วยความที่เขานั้นเคยเป็นนะครับทหารเรือมาก่อน ซึ่งเราไม่รู้นะว่าทหารเรือที่ดราก้อนเคยเป็นนั้นอยู่ในระดับสูงแค่ไหนนะครับเป็นระดับพลเรือโทพลเรือเอกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่เขาในฐานะนะครับลูกชายของวีรบุรุษกองทัพเรือ อย่างกราฟนั้นผมก็มองว่านะครับดราก้อนก็คงจะรู้นะครับข้อมูล insight พอสมควรเลย ในฐานะที่ตนเองนั้นก็เคยเป็นทหารอยู่นะครับอีกทั้งตนเองนั้นนะครับก็คงจะเคยเห็นความเน่าเฟะนะครับของเบื้องบน และบางทีแล้วเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ที่จะถึงนี้นะครับหมายถึงการย้อนอดีตเนี่ยของพวกร็อกในตอนเนี้ยเราอาจจะได้เห็นนะครับเหตุการณ์ที่ดราก้อนอยู่ณวันนั้นก็เป็นไปได้ และอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ที่เป็นสิ่งที่เขาตั้งคำถามในวันนั้นว่าสรุปแล้วนะครับการเป็นทหารเรือของเขาไอ้ที่เขาว่ากันว่าเนี่ยเป็นฝั่งดีเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า และมันก็เป็นจุดเปลี่ยน crack ที่สำคัญเลยนะครับหลังเหตุการณ์นะครับโอฮาร่าที่จัดการเหล่านักวิชาการหลังจากนั้นดราก้อนก็ผันตนเองมาเป็นนะครับกองทัพคณะปฏิวัติอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าด้วยความสามารถของดราก้อนนั้นนะครับยังไงเนี่ยน่าจะตัวท็อปตัวตึงคนหนึ่งเลยล่ะในโลกวันพีชเพราะเขานั้นเคยเป็นอดีตทหารเรือมาก่อนนะครับยศไม่ต่ำแน่นอนนะครับเป็นลูกของกราฟเป็นพ่อของลูฟี่นะครับและวันพีชเนี่ยตัวละครแบบนี้ยังไงก็เก่งก็เทพนะครับซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าดราก้อนนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำนะครับที่ต้องมารวบรวมคนอะไรขนาดนี้ ก็คืออาจจะตั้งเป็นกองทัพกองทัพหนึ่งแต่ไม่จำเป็นไงที่ต้องปลุกให้ผู้คนนั้นไอ้สู้ต่อฝั่งรัฐบาลโลก ด้วยฝีมือความสามารถที่เขามีนะครับผมว่าทางด้านของดราก้อนนั้นก็ต้องมั่นใจตนเองพอสมควรแต่นะครับทันที่ดราก้อนนั้นเลือกจะทำสิ่งนี้ผมกลับมองว่าเนี่ยไอ้ความมั่นใจของเขานั้นอาจจะยังไม่เพียงพอเท่านั้นนะครับที่เขานั้นจะสามารถต่อกรในตัวของอิมได้ หากดราก้อนนั้นเคยรู้นะครับหรือเคยเจออิมก็ได้กับความสามารถที่แท้จริง เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่จริงๆในวันนั้น บางทีแล้วอาจจะได้เห็นความสามารถของอิมที่ปรากฏขึ้นในเหตุการณ์วันนั้น ไม่แปลกที่ดราก้อนนั้นจะต้องการเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อให้มันพร้อมมากที่สุดเลย ในการต่อสู้กับอิม เพราะอาจจะรู้ว่าอาจจะสู้ด้วยตัวคนเดียวก็คงไม่ไหวนะครับแต่ดราก้อนนั้นอาจจะเฝ้ารอใครสักคนคนหนึ่งนั้นนะครับที่คว้าวันพีชได้และมาต่อสู้กับอิม และเขาเตรียมพร้อมและกำลังพลต่างๆ กองหนุนต่างๆ เพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้ เพราะดราก้อนก็ค่อนข้างรู้ดีนะครับถึงเบื้องลึกหนาบางและการของพวกเผ่ามังกรฟ้า อย่างเช่นดราก้อนบอกแล้วว่าถ้าภาคีอัศวินเทพนั้นเคลื่อนไหวเท่ากับว่านะครับพวกเผ่ามังกรฟ้าเอาจริงแล้ว เท่ากับว่าดราก้อนก็คงจะเคยเห็นแล้วล่ะความสามารถของภาคีอัศวินเทพนะครับที่ขึ้นตรงต่ออิมเลยนะครับบางทีแล้วดราก้อนอาจจะรู้นะครับถึงความสามารถบางสิ่งบางอย่างตรงนี้นี่แหละ น่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่สำคัญเลยนะครับกับความสามารถที่เป็นกำแพงอย่างหนึ่งที่ดราก้อนนั้นต้องเผชิญนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนี้นะครับเราคงได้เห็นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเตรียมพร้อมมาทั้งหมดนั้น คนที่จะสามารถใช้ได้ก็คือคนจะสามารถนะครับทำสิ่งนั้นได้ดีที่สุด อาจจะเป็นลูกชายของเขาอย่างลูฟี่นี่แหละนะครับเพราะอย่างที่เรารู้แหละว่าถ้าลูฟี่คว้าวันพีชได้ปั๊บเขานั้นก็คงจะมาต่อสู้กับอิมแน่นอนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัว ถ้าถึงวันนั้นจริง ๆ สิ่งที่ดราก้อนเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในช่วงตลอดระยะเวลาหลายสิบปีนี้ก็จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับในฐานะที่เขานั้นเป็นผู้ที่ฟูมฟักเป็นผู้ที่เตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อตั้งกองทัพคณะปฏิวัติมานะครับเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่มันมืดมนสุดๆที่ใครต่อใครนั้นมิอาจจะสามารถต่อสู้ได้นะครับคือถ้าพูดถึงเผ่ามังกรฟ้ามีแต่คนหวาดกลัวในฐานะผู้เป็นทาสแต่ดราก้อนนั้นจะเป็นผู้ที่ปลดแอกเอง จึงทำให้ตัวละครอย่างดราก้อนนั้น ผมมองว่านะครับนอกจากกองทัพคณะปฏิวัติที่เขาสร้างมาจะมีความสำคัญในการต่อสู้แล้ว ตัวดราก้อนความแข็งแกร่งของเขานั้นก็จะสำคัญด้วยนะครับแต่ประเด็นเลยเนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าต่อให้ตัวละครในวันพีชมันจะแกร่งแค่ไหนนะครับเช่นหนวดขาวร็อกนะครับโรเจอร์หรือนะครับอย่างแชงหรือใครก็แล้วแต่นั้น พวกเขาแกร่งมากๆเลยนะแต่ถามว่าถ้าไปสู้กับอิมสู้ได้ไหมผมว่าด้วยคำตอบในตอนเนี้ยแฟนวันพีชถ้าไม่บ้าคลั่งนะครับตัวละครมากเกินไปทุกคนรู้ว่ามันไม่สามารถต่อสู้ในตัวของอิมได้ด้วยพลังความสามารถที่โคตรขี้โกงสุดๆเลย จึงทำให้ดราก้อนก็คงจะรู้สถานะตนเองด้วยเช่นกันว่าต่อให้ตนเองจะเก่งแค่ไหน แต่ถ้าไปเทียบนะครับกับอิมคงไม่ใช่ จึงทำให้การรวบรวมการเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อให้รวมกำลังในการต่อสู้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากที่สุดเลย จึงนับได้ว่าน่าจะเป็นตำนานคนสุดท้ายเลยล่ะที่เราจะได้เห็นนะครับอาจารย์โอดานั้นเปิดนะครับเกี่ยวกับความสามารถเจตจำนงของเขา ซึ่งถึงตอนนั้นจริงๆนะครับเราอาจจะว้าวในตัวของดราก้อนมากกว่าตัวของร็อกที่มีการเปิดในตอนนี้ก็ได้ใครจะไปรู้และทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าดราก้อนนั้นจะมีบทบาทที่สำคัญมากแค่ไหนนะครับหรือจะมาแค่ยืนเตะเท่ๆก็พอแล้วในฐานะพ่อของลูฟี่นะครับให้ลมนั้นปลิวไปปลิวมาพร้อมกับการแซวนะครับของเหล่าบรรดาแฟนคลับวันพีชก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีชคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและนะครับอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับวันพีชก็คอมเมนต์มาได้ด้วยเช่นกันนะครับจัดให้ทำคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้ว อย่าลืมนะสำคัญที่สุดเลยนะครับดูช่องผมคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเพราะจะได้รู้นะครับว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอ่ะไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ